สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่า Repeater นะครับหรือ Duplex ของ Fujitel เอฟ บี หนึ่งสี่หก ตัวนี้นะครับเป็นวิทยุสมัครเล่นนะครับเป็นเครื่องทะเบียนนะครับตัวนี้ การตั้งค่า Repeater มันก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมขอสมมุติค่าก่อนนะครับ อันนี้เป็นค่าสมมุตินะครับค่าสมมุติก็คือรับ หนึ่งสี่สี่ เก้าร้อย นะครับส่ง หนึ่งสี่สี่ สามร้อย นะครับ เอาสองตัวนี้มารบกันส่วนต่างก็จะเป็นหกร้อยนะครับอ่ะทีนี้เรามาตั้งค่า Repeater พร้อมกันนะครับ การตั้งค่า Repeater นะครับต้องตั้งภาครับก่อนเสมอนะครับก็คือ หนึ่งสี่สี่ เก้าร้อย นะครับอ่ะทำพร้อมกันนะครับ หนึ่งสี่สี่ เก้าร้อย หนึ่งสี่สี่ เก้า ศูนย์ แล้วก็กดศูนย์อีกตัวด้วยนะครับไม่ดังตืดนะครับ อ่าแบบนี้นะครับอ่าถึงจะสมบูรณ์แบบนะครับ หนึ่งสี่สี่ เก้าร้อย นะครับ ทีนี้เรามาใส่ส่วนต่างก็คือ หกร้อย นะครับเอาตัวนี้ไปใส่นะครับอ่ะ กด F กดเก้านะครับเพื่อจะไปใส่ส่วนต่างครับกด F กดเก้าอ่ามาเมนูนี้เลยนะครับอ่าอ่าเมนู อ่าเมนูที่สี่นี่เมนูอ่า differ นี่ครับตัวนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วให้กด F ครับปุ๊บ มันขึ้นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เห็นไหมครับเราก็ใส่ไปหกร้อยนะครับอ่ากดเลขศูนย์ก่อนนะครับศูนย์ ศูนย์อ่าแล้วก็ใส่เลขหกนะครับแล้วก็ศูนย์ กดศูนย์อีกตัวนึงครับปุ๊บอ่าให้มันร้องตืดแบบนี้นะครับเสร็จแล้วให้กด F ยืนยันครับปุ๊บอ่าทุกครั้งต้องกด F ยืนยันด้วยนะครับอ่าไม่งั้นมันก็จะอ่า ค่ามันไม่สมบูรณ์ไม่ลงตัวนะครับ เสร็จแล้วยังไม่พอนะครับเรามาใส่อ่า บวกลบนะครับอ่าก็คือ อ่ากดแบบนี้นะครับวิธีใส่บวกลบกด F และกดห้านะครับอ่าทำพร้อมกันนะกด F กดห้า มันจะขึ้นลบเห็นไหมครับมันจะขึ้นลบอ้าวกดซ้ำอีกกด F กดห้ามันจะขึ้นบวกเห็นไหมกด F กดห้ามันก็จะปิดอ่าเห็นไหมครับมันจะมีสามค่าให้เราใส่ อ่าผมจะใส่ค่าลบไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีว่าทำไมถึงใส่ค่าลบนะครับกด F กดห้าปุ๊บอ่าก็คือเรียบร้อยนะครับทีนี้ ทีนี้เรามากดส่งนะครับถ้าเรากดส่ง มันจะได้หนึ่งสี่สี่ สามร้อยนะครับตัวนี้หนึ่งสี่สี่ สามร้อยถ้าเราทำถูกนะครับอ่ะ กดเลยนะครับ ปุ๊บอ่าเห็นไหมครับหนึ่งสี่สี่ สามร้อยเนี่ยครับได้เลยเห็นไหมครับหนึ่งสี่สี่ สามร้อย อ่าครับ อ่าเราทำถูกต้องนะครับหนึ่งสี่สี่ สามร้อยนะครับ ทีนี้ถ้าเราทำไม่ถูกกดแล้วมันเปลี่ยนบางทีเราอาจจะไปใส่บวกอย่างนี้นะครับปุ๊บเนี่ยแบบนี้นะครับเห็นไหม ความถี่มันก็จะไม่ได้เห็นไหมครับอ่าเนี่ยครับก็คือ วิธีตรวจเช็คก็คือหนึ่งนะครับ ภาครับเราถูกต้องไหมความถี่นะครับ ส่งเราถูกต้องไหมนะครับ แล้วก็เอามาลบกันเราลบถูกไหมนะครับนี่เราลบถูกไหมนะครับ แล้วเราก็ใส่เครื่องหมายบวกลบถูกไหมนะครับอ่าวิธีตรวจเช็คนะครับ มันก็ไม่ยากนะครับ วิธีตรวจเช็คอ่ะทีนี้เรามาปิด repeater ก็ทำเหมือนเดิมครับที่เราทำกด F กดห้านะครับ ปิด repeater นะครับ กด F กดห้าอ่าเห็นไหมครับหายเห็นไหมครับ กดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหายนะครับนี่เห็นไหมครับมันลบอ่ามันนี่ครับเห็นไหมครับกดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหายอ่าหายแบบนี้นะครับ ก็คือปิด repeater ก็ส่งได้ปกติเห็นไหมครับ ส่งได้ปกติอ่ะทีนี้จะมาแนะนำว่าทำไมถึงใส่ค่าลบอ่าวิธีสังเกตนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ รับมากกว่าส่งก็คือเป็นลบนะครับกลับกันครับส่งมากกว่าก็จะเป็นบวกแค่นั้นเองนะครับวิธีจำว่าจะใส่บวกหรือลบนะครับ มันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ